ช่วงการเชื่อมต่อระหว่างสถานี อวกาศนานาชาติกับยานโซยุซ ของรัสเซีย ทีนี้เราจะมาดูสถานีอวกาศนานาชาติ และการเชื่อมต่อ ที่ยานอวกาศโซยุซกำลังเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งถูกประกอบขึ้นมาในวงโคจรต่ำของโลก เพื่อใช้งานค้นคว้าวิจัยในระดับนานาชาติ
การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. ค.ศ. 1998 และมีแผนดำเนิน การเสร็จสิ้นใน ปีค.ศ. 2012 ถึงปีค.ศ. 2020 หรืออาจเป็นไปได้ถึงปีค.ศ. 2028 ซึ่งเราสามารถมองเห็น สถานีอวกาศนานาชาติได้ด้วยตาเปล่า จากพื้นโลก เนื่องจาก สถานีอวกาศแห่งนี้ เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุด ที่อยู่ในระดับวงโคจรของโลก โดยมี มวลมากกว่าสถานีอวกาศใดๆ ที่มนุษย์สร้างทั้งหมดก่อนหน้านี้ สถานีอวกาศนานาชาติ ทำหน้าที่ เป็นห้องทดลองวิจัย อย่างถาวรในอวกาศ ทำการทดลองด้านต่างๆ ได้แก่ ชีววิทยา ชีวมนุษยวิทยา ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ และอุตุนิยมวิทยา ซึ่งต้องอาศัยการ ทดลอง ในสภาวะ ที่มีแรงโน้มถ่วง ต่ำ
ช่วงการเชื่อมต่อระหว่างสถานี อวกาศนานาชาติกับยานโซยุซ ของรัสเซีย
ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ